อ่าสวัสดีครับพี่น้องชาว mgp นะครับอ๋อนานแล้วนะครับผมไม่ได้ทำคลิปอะไรลงมาให้ดู เออวันนี้ใครที่เข้า mgp Mall ไม่ได้นะครับ อย่าพลาดดูคลิปนี้นะครับ เพราะผมที่ผ่านมาผมก็เจอเหมือนกันครับ ขอลิงก์ ในห้อง Telegram บ่อย ในห้องไลน์บ่อยๆ วันนี้ผมเจอสาเหตุนั้นแล้วครับ ทีนี้ไม่มีพลาดอ้าวเดี๋ยวดูครับ เอ่อ ถ้าลิงก์ตัวไหนมันจะเข้าได้นะครับ ตรงนี้มันจะเขียนคำว่าบัญชีของฉันนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำว่าบัญชีของฉัน เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าตัวนี้ให้ดูนะครับ ถ้าตัวไหนเข้าได้แค่แตะปุ๊บ มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยมันเข้าแล้วครับ มันเด้งเข้าอัตโนมัติแล้ว ไม่ต้องมาแตะสีแดงมันก็เข้าแล้วครับ อันนี้ถึงแตะสีแดงมันก็ไม่เข้าครับ ทีนี้ให้เราไปที่ นี่เลยครับ ไข่ปลาจุดไข่ปลาสามจุด แล้วแตะที่ประวัติการเข้าชม ไปดูครับนี่ลิงก์พวกนี้ เข้าไม่ได้เลยครับ อันเข้าได้คือเป็นลิงก์แบบนี้ครับ ที่เขียนว่าบัญชีของฉันนี่ครับ นี่ครับสองอันนี้ ถ้าอันอื่นเข้าไม่ได้นะครับ อันไหนที่เข้าไม่ได้เพื่อนเราขอมาเราไม่ต้องส่งไปให้เขานะครับ ต้องเอาแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่าบัญชีของฉันเนี่ยถึงจะเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะตัวนี้เข้าไปให้ดู ดูนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าบัญชีของฉันตรงนี้ ถ้าลิงก์แบบนี้เข้าได้แน่นอน แล้วก็สังเกตตรงนี้ด้วยครับ มันจะเป็นรูปดวงตาแบบนี้เข้าได้ชัวร์แน่นอนครับ เพราะแต่ก่อนผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะเว็บปิดหรือเปล่าทำไมเข้าไม่ได้สักครั้ง ก็เลยมาหาสาเหตุจนเจอวันนี้นะครับ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองก็เลยทำ คลิปให้เพื่อนดูนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะเข้าตัวนี้ให้ดูนะครับ แค่แตะนี้ แตะเข้าชื่อผู้ใช้มันก็เข้าแล้วครับ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เห็นไหมครับ เข้าแล้ว นี่ถ้าเข้าแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรายการอย่างนี้ เพราะเรายังไม่ไม่ทันไปหน้าแรกนะครับ แล้วเราก็ไปหน้าแรก ดูนะครับ คือบางทีเราเข้าหน้าแรกหรือหน้าสินค้าอะไรต่างๆ แล้วเรา ไม่ได้ออกจากระบบนะครับ มันก็คาอยู่อย่างนั้น ทีนี้พอเรามาเข้าใหม่มันก็เป็นเจอหน้าแบบนี้ มันก็เลย กลายเป็นเออกลายเป็นหน้านี้เลยเข้าไม่ได้ ทีนี้เราเข้าได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนไป หน้าไหนดูสินค้าอะไรได้หมดนะครับ แต่ว่าอ่าเดี๋ยวแต่ว่าอะไรเราดูแล้วกันแป๊บหนึ่งครับ ผมจะไปหน้าสินค้าทั้งหมด เดี๋ยวไปนี่นี่คือเข้าแล้วนะครับ ปัญหานี้เจอแล้วครับ ไม่ยากครับ เพราะเพื่อนเราหลายๆคนก็เจอแบบนี้ก็ขอลิงก์กัน ในห้องเทเลแกรมบ้างห้องไลน์บ้างเยอะแยะนะครับ ผมก็เอ๊ะ หรือว่าลองหาปัญหาดูว่ามันเป็นเพราะเหตุใด ทีนี้เราเข้าอย่างนี้ได้ปกติแล้วเราจะไปกดตัวนี้นะครับ เราจะไปกดนะครับ หรือจะกดก็ได้นะครับ ถ้ากดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเหมือนว่าให้เราเข้าใหม่เลยครับ เห็นไหมครับ มันเด้งมาให้เราเข้าใหม่พอเรากด เข้าใหม่ มันกดไม่ได้นะครับ มันไม่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้เรากดย้อนกลับนะครับ ให้เรากดย้อนกลับเอานี่มันก็จะเข้ามาแล้วครับ อย่างนี้มันก็มาแล้ว เรากดย้อนกลับเอานะครับ ถ้าเราไปกด ตัวนี้แล้วมันจะขึ้นเราเข้าใหม่ เราเข้าใหม่เราเข้าไม่ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เข้าง่ายไม่มีพลาดนะครับ แล้วเวลาออกก็ออกจากระบบนะครับ มันก็จะคาหน้าหน้านี้อยู่นะครับ มันจะง่ายนะครับ เห็นไหมครับ มันจะคาอันที่มีคำว่าบัญชีของฉันอยู่คราวนี้ง่ายเลยครับ แล้วก็ต้องมีรูปดวงตานะครับ มันถึงจะเข้าได้ชัวร์ ลองอีกรอบนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เข้าได้ชัวร์แล้ว ใครที่ติดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ ส่งให้เพื่อนดูด้วยนะครับ บางคนเพื่อนเราบางคนไม่ไม่ไม่ดูคลิป แต่พอเข้าไม่ได้ก็ต้องวิ่งหาลิงก์ใหม่มา ถ้าเจอลิงก์ใหม่ที่ไม่ใช่หน้าคำว่าบัญชีของฉัน ก็เข้าไม่ได้อีก ก็นึกก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านบ้างอะไรบ้าง แบบนั้นมันก็จะ ไปกันใหญ่นะครับ มันจะแก้ไขยาก เพราะฉะนั้น วันนี้ผมเจอสาเหตุแล้ว ถ้าเพื่อนเราทุกคนดู ก็คงเข้าใจได้ง่าย ๆนะครับ ครับโอเคนะครับ ใคร ทำไม่ได้ก็ให้ดูคลิปเอานะครับ หลังจากที่ เราเข้าแล้วก็ให้เราออกจากระบบนะครับ ให้เรา มาตรงนี้มันจะมาหน้านี้ให้เรากดคำว่าออกจากระบบซะนะครับ คือหรือไม่หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก่อนที่ ก่อนที่เราจะออกจากระบบนะสมมุติว่าเราอยู่หน้าสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราอยู่หน้าสินค้าเอาผมสมมุติให้ดูก่อนเนาะ หรืออยู่หน้าแรกหรืออยู่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ สมมุติว่าเราอยู่หน้าแรกอย่างนี้นะครับ ให้เรา กดมาหน้านี้ครับ กดตรงนี้ครับ อ้าวไม่ต้องกดนี้กดนี้ต้องกดย้อนครับ ต้องกดย้อนให้มันให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะออกจากระบบซะ แบบนี้มันจะเข้าง่ายนะครับ เพราะมันเหมือนว่ามันคา มันคาหน้าบัญชีของฉันอยู่แบบนี้ง่ายเลยครับ เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับ ถ้าพี่น้องหาไม่เห็นก็พี่น้องก็ไปตรงนี้ก็ได้ครับ ประวัติการเข้าชม แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วให้ดูที่มันเขียนว่านี่เห็นไหมครับ บัญชีของฉันนี่ครับเห็นไหม บัญชีของฉันเนี่ยดูประวัตินี้ถึงค่อยเข้านะครับ มันก็จะง่ายนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจเนาะ คือหาเจอปัญหาอะไรก็ พยายามค้นหาวิธีการมา แล้วก็พอรู้แล้วก็มาทำคลิปให้พี่น้องได้ดูเนาะเพราะ เราก็ช่วยเหลือกันครับพี่น้องครับ เพื่อชุมชนของเรานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ